เงินเดือน 12,000 บาทจะได้รับเงินบำนาญประกันสังคมต่อเดือนเท่าไหร่นะครับกี่บาทเงินบำนาญประกันสังคมนะครับเป็นเงินชราภาพนะครับใน สิทธิสำหรับผู้ประกันตนนะครับที่จะได้รับจากประกันสังคมไปตลอดชีวิตเป็นรายเดือนนะครับ เดือนละเท่าๆกันตลอดชีวิตเลยจนกว่าคุณจะเสียชีวิตหรือแม้คุณจะเสียชีวิตก่อน นะครับคุณจะเสียคือคุณใช้เงินบำนาญไม่ถึง60เดือนและคุณเสียชีวิตก่อนนะครับ ญาติผู้มีสิทธิ์นะครับหรือเรียกว่าลูกหลานของคุณเนี่ยก็จะได้รับเงิน นะครับเงินชดเชยด้วยเช่นเดียวกันนี่คือข้อดีของ ในเงินชราภาพนะครับ วันนี้ นะผมก็มาแจกแจงสูตรวิธีการคำนวณเงินชราภาพสำหรับคนเงินเดือน 12,000 บาทนะครับผมมีซีรีส์บอกนะเงินเดือนเท่านี้เท่านี้เงินบำนาญชราภาพที่คำนวณมาประมาณเท่าไหร่นะครับ ซึ่ง คลิปวิดีโอนี้ก็จะบอกสำหรับคนเงินเดือน 12,000 บาทสูตรการคำนวณนะครับย้ำอีกทีหนึ่งนะย้ำทุกคลิปนั่นแหละสูตรการคำนวณมี2กรณีนะครับ กรณีแรกนะครับกรณีจ่ายครบ180เดือนนะครับกับกรณีที่2จ่ายเกิน180เดือน2กรณีนี้แตกต่างกันเพียงเล็กน้อยนะครับตัวคูณ สูตรการคำนวณในกรณีจ่ายครบ180เดือนก็คือเอา20นะครับคูณกับเงินเดือนหรือค่าจ้างเฉลี่ย60เดือนสุดท้าย ย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าเป็นค่าจ้างเฉลี่ยที่ส่งประกันสังคมแบบสูงสุดนะครับเต็มแม็ก เขาจะอยู่ที่ 15,000 บาทนะแต่บางคนเงินเดือนเนี่ยอย่างคลิปวิดีโอเนี้ย 12,000 เนี่ย นะครับก็เอา20ไปคูณ 12,000 นะครับแล้วหาร100ก็จะเท่ากับ เงิน ที่ เงินบำนาญชราภาพนะครับที่เราจะได้ใน แต่ละเดือนนะครับไปตลอดชีวิตนั่นเองนะครับสูตรคำนวณสูตรที่2นะครับมันก็มีเพิ่มตรงสูตร ในกรณีที่ส่วนเกินนะครับให้เอา 1.5 คูณจำนวนปีก่อนที่เกินมานะครับ หลักการเป็นอย่างนี้นะครับเกินจำนวนปี นะครับแล้วก็บวกกับ20นะครับ คูณด้วย 12,000 บาทและหาร100ประมาณเนี้ยนะครับ เมื่อได้สูตรมาเนี่ยนะครับเมื่อได้สูตรข้อมูลครบถ้วนแล้วนะครับมันก็ จะสามารถที่จะคำนวณมาเป็นตัวเงินเดือนเฉลี่ยนะครับบำนาญที่คุณจะได้รับได้อันนี้มันเป็นตารางที่เป็นตายตัวนะครับโดยลิมิตสูงสุดจากเงินเดือนเฉลี่ย สูงสุด 15,000 บาทนะครับแน่นอนอ่ะคนเรา มันไม่มีใครได้ มันไม่ใช่ทุกคนที่จะได้ 15,000 บาทถูกไหม ผมจึงต้องทำเป็นซีรีส์คลิปวิดีโอที่คำนวณบำนาญให้นะครับในแต่ละฐานเงินเดือนเดี๋ยวผมจะเอาฐานเงินเดือน แบบ กลมๆก่อนและเดี๋ยวไปเฉลี่ยในกรณีที่ 12,500 12,600 อะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวค่อยทำคลิปเพิ่มนะอันนี้เอากลมๆก่อนนะครับ โอเค เราไปคำนวณเลยดีกว่าเพื่อไม่ให้การเสียเวลานะครับ ทำงานประกันสังคมส่งประกันสังคมมา35ปี จำนวนเงินเดือนเฉลี่ย60เดือนสุดท้าย 12,000 บาทนะครับวิธีการคำนวณสูตรคำนวณนะครับเอา35ปีลบกับ15ก่อนนะครับ35ลบ15แล้วก็เท่ากับจำนวนปี เมื่อได้จำนวนปีแล้วเนี่ยนะครับเราค่อยเอาจำนวนปีตัวนี้นะครับ ไปเข้าสูตรคำนวณนะโดยเอา 1.5 คูณนะครับ จำนวนปีที่เกินมานะครับอย่างอันนี้20 ปีนะครับเท่ากับ30 30 มาบวกกับ20 ตรงนี้นะครับ คูณ 12,000 บาทนะครับหาร 100 เท่ากับ 6,000 คุณจะได้รับเงิน 6,000 บาทนะครับ เป็นบำนาญไปตลอดชีวิตนะครับ ต่อมาในกรณีที่ส่งประกันสังคมมา30 ปีนะครับจำนวน 12,000 บาทนะ180 เดือนนะครับเอามาลบกันนะเอา30เนี่ยมาลบกับ15นะครับเท่ากับ15 15คูณ 1.5 เท่ากับ 22.5 เอามาเข้าสูตรคำนวณ20บวก 22.5 คูณ 12,000 บาทนะครับหาร 100 เท่ากับ 5,100 บาทนะครับ ทำงานส่งประกันสังคมมา25 ปีจำนวนเงิน 12,000 บาทนะครับเอา25ลบ15นะครับเท่ากับ10 ปีสูตรคำนวณ 1.5 คูณ 10 เท่ากับ15นะครับ20บวก15คูณ 12,000 บาทหาร100นะครับเท่ากับ 4,200 บาทนะครับ ทำงานส่งประกันสังคมมา20 ปีนะครับจำนวนเงิน 12,000 บาทนะครับเอา20ลบ15เท่ากับ5ปีสูตรคำนวณ 1.5 คูณ 5 เท่ากับ 7.5 20บวก 7.5 นะครับคูณ 12,000 บาทหาร100เท่ากับ 3,300 บาทนะครับ ทำงานส่งประกันสังคมมา15 ปีจำนวน 12,000 บาทนะครับ คราวนี้ไม่ต้องใช้สูตรคำนวณเพราะใช้สูตรแรกนะครับในกรณีที่จ่ายครบ180เดือนนะครับเอา20คูณ 12,000 บาทหาร100เท่ากับ 2,400 บาทนะครับตลอดชีพนะเรียกว่าส่งมา15ปีคุณจะได้รับเงินบำนาญ 2,400 บาทนะครับตลอดชีพไปเลย เอาล่ะผมก็มีการ สูตรที่ผมได้คำนวณมาแล้วนะครับว่าในกรณีที่คุณส่งประกันสังคมมาเนี่ยนะครับ กี่ปีกี่ปีนะครับด้วยจำนวนเงิน60เดือนสุดท้ายเฉลี่ยเนี่ยนะครับ 12,000 บาทเนี่ย จะได้เงินบำนาญเท่าไหร่นะเพราะบางคนส่งมาปีเนี่ยไม่เท่ากัน นะส่งมาปีไม่เท่ากันเพราะนั้นไปลองคิดดูในใช้ Excel ก็ได้นะครับใช้เศษกระดาษก็ได้ใช้เครื่องคิดเลขธรรมดาก็ได้นะครับในการกดเครื่องคิดเลขคิดออกมานะด้วยสูตรคำนวณที่บอกไปแล้ว เอาละวันนี้ ผม จะมาบอกให้ว่า ส่งกี่ปีได้เงินเท่าไหร่นะครับ ส่ง35ปีได้เงินบำนาญ 6,000 บาทส่ง34ปีได้เงินบำนาญ 5,820 บาทส่ง33ปีได้เงินบำนาญ 5,640 บาทส่ง32ปีได้เงินบำนาญ 5,460 บาทส่ง31ปีได้เงินบำนาญ 5,280 บาท ส่ง30ปีได้เงินบำนาญ 5,100 บาทส่ง29ปีได้เงินบำนาญ 4,920 บาทส่ง28ปีได้เงินบำนาญ 4,740 บาทส่ง27ปีได้เงินบำนาญ 4,560 บาทส่ง26ปีได้เงินบำนาญ 4,380 บาทส่ง25ปีได้เงินบำนาญ 4,200 บาทส่ง24ปีได้เงินบำนาญ 4,020 บาทส่ง23ปีได้เงินบำนาญ 3,840 บาทส่ง22ปีได้เงินบำนาญ 3,660 บาทส่ง21ปีได้เงินบำนาญ 3,480 บาทส่ง20ปีได้เงินบำนาญ 3,300 บาทส่ง19ปีได้เงินบำนาญ 3,120 บาทส่ง18ปีได้เงินบำนาญ 2,940 บาทส่ง17ปีได้เงินบำนาญ 2,760 บาทส่ง15ปีได้เงินส่ง16ปีได้เงินบำนาญ 2,580 บาทและสุดท้ายส่ง15ปีได้เงินบำนาญ 2,400 บาทตลอดชีวิตนะครับ ท่านผู้ชมที่เข้ามาชมคลิปวิดีโอนี้แล้วก็คำนวณนะครับกดคำนวณตามที่ผมสอนเลยเน้นสูตรคำนวณเป็นหลักนะครับว่าต้องคำนวณเป็นคำนวณได้คุณจะได้รู้นะเพราะแต่ละคนเนี่ยเงินเดือนเฉลี่ย60เดือนสุดท้าย ไม่เท่ากันบางคนอาจจะวางแผนคิดไว้ก่อนว่าเฮ้ย ลองคำนวณคาดการณ์ซิว่าถ้าในอนาคตเนี่ยนะครับ คุณส่งประมาณสัก30ปีนะหรือ32ปีนะครับแล้วส่งด้วยเงินเดือน60เดือนสุดท้ายเฉลี่ยเนี่ยประมาณนี้คุณจะได้บำนาญเท่าไหร่เนี่ยสูตรมันจะทำให้คุณคิด ได้ว่าเงินที่มันเป็นของคุณบำนาญที่คุณจะได้รับจริงๆแบบตรงๆเลย มันจะเท่าไหร่กันเชียวนะ แต่เดี๋ยวผมจะบอก นะครับบอก แต่ละ step แต่ละเงินเดือนเลยว่าได้เท่าไหร่เท่าไหร่กันบ้างนะครับก็ติดตามรับชมนะกดไลค์กด Subscribe นะครับผมจะทำคลิปวิดีโอนี้ออกมาบอกกันแล้วก็มาเทียบกันนะท่านก็กดไปด้วยแล้วก็มาเทียบด้วยว่ามันตรงกับผมหรือเปล่านะครับจะได้แย้งผมมาได้ นะครับใครมีปัญหาเรื่องประกันสังคมติดต่อสำนักงานประกันสังคมนะครับติดต่อสอบถาม1506ประกันสังคมหรือเว็บไซต์ sso.go.th นะครับ24 ชั่วโมงติดต่อสอบถามได้เลย